พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ หรือหวนซูผูซ่า ในสำเนียงแต้จิ๋วนิยมเรียกว่า บุ้งซูผอศัก พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน เรียกพระนามเต็มของพระองค์ว่า หวนซูซื่อลี่ผูซ่า หรือบ้างเรียกแบบทับศัพท์ว่า ม่านซูซื่อลี่ผูซ่า ม่านซู มาจากภาษาสันสกฤตว่า มัญชุ แปลว่าไพเราะ อ่อนหวาน ส่วนคำว่าซื่อลี่ มาจากภาษาสันสกฤตว่าสี แปลว่ามงคล รุ่งเรือง พระมัญชุศรีโพธิสัตว์จึงหมายถึงพระโพธิสัตว์แห่งความรุ่งเรืองและอ่อนโยน หรือพระโพธิสัตว์แห่งความไพเราะ ทรงเป็นตัวแทนของปัญญาบารมี และเชื่อกันว่า พระองค์จะคอยคุ้มครองพิทักษ์นักปราชญ์และผู้มีปัญญาความรู้ พุทธลักษณะของพระองค์นั้นจะสร้างแตกต่างกันตามคติความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น แต่ละชนชาติ ในคติแบบจีนนั้น บางสร้างให้พระองค์ถือคาถายู่อี่ไว้ในพระหัตถ์ซ้าย ฝ่าพระหัตถ์ขวายกขึ้นประทานพร หมายความถึงการมอบความสุขสมหวังประทานให้ อีกแบบหนึ่งนั้น จะสร้างให้พระหัตถ์ข้างขวาถือพระขรรค์ สัญลักษณ์แห่งการตัดทิ้งความโง่เขลา เป็นปริศนาธรรมที่แฝงถึงการมีปัญญาเป็นดั่งอาวุธ ในขณะที่พระหัตถ์ซ้ายถือคัมภีร์ปรัชญาปารมิตา นอกจากนี้ หลายครั้งที่มักเห็นสัญลักษณ์รูปพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ ประทับนั่งบนหลังราชสีห์สีเขียว หรือสีน้ำเงิน มีความหมายถึงความเป็นเลิศแห่งปัญญา และการแสดงธรรมโดยไม่หวาดเกรงต่อผู้ใด เพราะราชสีห์นั้นเป็นตัวแทนแห่งอำนาจและความยิ่งใหญ่ มีความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยว อีกทั้งเสียงคำรามนั้น นอกจากจะเป็นที่หวาดเกรงต่อหมู่มารแล้ว ยังเป็นเสมือนการประกาศพระศาสนาออกไปไกลแสนไกล ดังเสียงคำรามก้องของราชสีห์เพื่อให้ชาวโลกตื่นขึ้นจากความเขลา ในทิเบตให้ความสำคัญและยกย่องนับถือในองค์พระมัญชุศรีโพธิสัตว์เป็นอย่างมาก รวมทั้งในอินเดีย เนปาล ภูฏาน อย่างชาวเนปาลเชื่อกันว่า พระมัญชุศรีเป็นผู้นำพุทธศาสนาไปเผยแพร่ในเนปาล นอกจากนี้ ในสมัยโบราณนั้น นูรฮาจี ผู้นำแห่งชนเผ่าหนีเจิน หรือจูเฉิน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจีน เป็นผู้หนึ่งที่ให้ความศรัทธาในองค์พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ ต่อมานูรฮาจียกกำลังกองทัพของตนเข้าพิชิตราชวงศ์หมิงลงได้ พระองค์ได้ประกาศสถาปนาราชวงศ์ชิงขึ้นแทนที่ และประกาศเปลี่ยนชื่อเรียกชนเผ่าของตน จากคำว่านีเจินมาเป็นแมนจู ซึ่งคำว่าแมนจูนั้นออกเสียงมาจากคำว่ามันชุนั่นเอง ในประเทศจีนเชื่อกันว่า พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ สถิตอยู่ณเทือกเขาอู่ไถซาน เทือกเขานี้ตั้งอยู่ในเขตมณฑลซานซี ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน กล่าวกันว่า ณเทือกเขาศักดิ์สิทธิ์อู่ไถซานนั้น จะประกอบขึ้นด้วย5ยอดดอย ซึ่งล้วนแต่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2,500 ถึง 3,000 เมตร พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์ในกลุ่มตถาคตโคตรของพระไวโรจนะพุทธะ ชื่อของท่านมีปรากฏในพระสูตรต่างๆมากมาย เช่นสัทธรรมปุณฑริกสูตร ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา และมีหน้าที่คุ้มครองนักปราชญ์ ในงานทางพุทธศิลป์ ท่านมักปรากฏคู่กับพระสมันตภัทรโพธิสัตว์ โดยพระมัญชุศรีอยู่บนสิงโตเขียว ส่วนพระสมันตภัทรอยู่บนช้างสีขาว พระมัญชุศรีมีภาคสำแดงที่ดุร้ายหลายปาง เช่นมัญชุวัชระ ซึ่งมี3หัว กายสีแดง อารยมัญชุโคสะ กายสีเหลือง มี6แขน และยมานตกะ ซึ่งมีตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งที่พระมัญชุศรีลงไปยังยมโลก ได้พบกับพญายม ซึ่งมีศีรษะเป็นกระบือ พระมัญชุศรีจึงต้องแปลงร่างเป็นเช่นนั้น เพื่อให้พญายมกลัว ทั้งที่พญายมเป็นเจ้าแห่งความตาย แต่ยังเกรงในพระบารมี จนแลเห็นความไม่สิ้นสุดของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ จึงเป็นที่มาว่า ชาวทิเบตนิยมเพ่งรูปยมานตกะเพื่อเอาชนะความตาย ในพระสูตรเริ่มมีการกล่าวถึงพระมัญชุศรีตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 8 ตามคติในฝ่ายมหายานนั้น ยกย่องให้พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาศาสตร์ การแสวงหาสัจจะทั้งปวง ด้วยเหตุนี้ การบูชาพระโพธิสัตว์องค์นี้ จึงเป็นเพื่อให้ได้มาซึ่งความฉลาด มีความจำดี และสามารถจดจำคัมภีร์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ มีเรื่องเล่าจากอินเดียว่า เมื่อครั้งที่พระศากยมุนีพุทธเจ้าจะเสด็จไปแสดงธรรมนั้น พระมัญชุศรีประกาศว่า ขอให้คอยสดับพระธรรมจากพระธรรมราชา พระธรรมของพระธรรมราชาเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วประทับณพุทธอาสน์ พระองค์ก็ไม่ทรงแสดงธรรมอันใดเลย เพราะพระมัญชุศรีแสดงธรรมไปหมดสิ้นแล้ว ทั้งสั้นและได้ใจความ ดังที่ได้กล่าวว่า พระธรรมเป็นเช่นนั้นเอง พระโพธิสัตว์มัญชุศรีได้รับการยกย่องและนับถือมากในเมืองสารนาถแคว้นมคธ เบงกอล เนปาล และทิเบต คัมภีร์ที่ทรงถือนั้นคือปรัชญาปารมิตา ซึ่งถือเป็นคัมภีร์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่จะมาตรัสรู้ เหตุที่ชาวเนปาลนับถือพระมัญชุศรีโพธิสัตว์มีเรื่องบรรยายอยู่ในคัมภีร์สวยัมภูปุราณะว่า ราวพุทธศตวรรษที่ 8 พระโพธิสัตว์มัญชุศรีทราบด้วยญาณทิพย์ว่า พระอาทิพุทธะแบ่งภาคลงมาเป็นเปลวไฟบนดอกบัวในทะเลสาบกาลีหรัตที่เนปาล ดังนั้นพระองค์จึงเดินทางจากยอดเขาโง่ไทซัว หรือภูเขาห้ายอด พร้อมด้วยสานุศิษย์มายังเนปาลและสร้างวัดครอบไฟนั้นไว้ เรียกว่าสวยัมภูเจดีย์ทั้งยังได้กำจัดสัตว์ร้ายที่ทะเลสาบนั้น และสถาปนาผู้ติดตามคือพระเจ้าธรรมกรให้เป็นกษัตริย์ปกครองเนปาล นอกจากนี้ท่านสงกปะอันเป็นต้นตอของนิกายแห่งองค์ดาไลลามะ ก็เชื่อกันว่าเป็นนิรมานกายของพระมัญชุศรีแบ่งภาคมาเกิดอีกด้วย คาถาพระมัญชุศรีโพธิสัตว์คือ โอมอาราปาสนาตี เป็นการสวดภาวนาขอพรให้จิตสงบ บังเกิดพุทธิปัญญา ขจัดปัญหาชีวิต การงาน การเรียนจะผ่านพ้นไปด้วยดี ทำให้สมองผ่องใส เจริญปัญญาได้ง่าย กิเลสมารอวิชชาไม่มารบกวน หลักสำคัญในการสวดธรณีประจำพระองค์ คือกาย วาจา ใจ เป็นหนึ่ง การท่องพระนามพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์นั้น คือการเจริญพุทธานุสติ ในมหายานให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เมื่อจิตนั้นตรึงไว้ซึ่งการน้อมรับพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นั่นหมายถึงเราได้พึ่งพิงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทุกขณะจิต ถือเป็นการเพิ่มพูนบารมีและบุญวาสนา การท่องธรณีประจำพระองค์ คือการนำเอาหัวใจของพระพุทธเจ้าทั้งหลายมาแสดง และเปิดเผยต่อใจเราและสรรพสัตว์ทั้งหลาย บางธรณีแปลไม่ได้ เพราะล้วนมาจากหฤทัย มีอานุภาพดับซึ่งวิบากกรรม นำพาให้เข้าถึงปณิธานแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆ หรือพระโพธิสัตว์พระองค์นั้นๆ พระมัญชุศรีมหาโพธิสัตว์ทรงตรัสไว้ว่า
มะระ ขมจากรากสู่ผล แตง หวานจากผลสู่ราก สังสารวัฏหาเริ่มต้นมิได้ แต่รับรู้ได้ในปัจจุบัน เมื่อใดที่สำเร็จเป็นพุทธะแล้ว ย่อมส่งมอบความกรุณาหวนคืนสู่สรรพชีวิต
มนุษย์เราและหมู่สัตว์ทั้งหลาย มีรากเหง้าแห่งอกุศลกรรมที่บ่มเพาะแตกต่างกันไป ทำให้พบกับความทุกข์แตกต่างกัน ธรณีสามารถชำระวิบากอกุศลที่เริ่มต้นโดยไม่รู้ว่าเมื่อใด ชำระขณะในปัจจุบัน ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น หากถือท่องธรณีก็ย่อมขจัดมูลฐานแห่งกรรมที่สร้างไว้แต่บางบัน อย่าถามถึงอนาคตเลย เมื่อรับความชุ่มฉ่ำจากมวลตถาคตทั้งหลายแล้ว ย่อมพบกับพุทธผลอันเกิดจากการถือท่อง คือการชำระจิตภายใน ด้วยการท่องสวดภาวนาภายนอก บำเพ็ญจากด้านนอกเข้าสู่ภายใน เมื่อสว่างกระจ่างแล้ว จึงบำเพ็ญจากภายในสู่ภายนอก มอบบุญวาสนาไปสู่สรรพสัตว์ในภูมิทั้งหลาย นับเป็นมหาอานิสงส์ของการเจริญภาวนา